สวัสดีท่านผู้ชมครับผมประพันธ์จิรวังทีมงานรักบ้านเกิด .com ขณะนี้ผมอยู่ที่ตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับวันนี้เราจะมาพบกับทางด้านเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดพะเยาปี 2551 ลุงกีใจวงเกษตรกรท่านนี้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรหลายด้านครับเราจะมาพบกับฮอร์โมนสูตรเด็ดเพิ่มผลผลิตพริก1ไร่ได้ 100,000 บาทลุงกียินดีที่จะเผยแพร่สูตรนี้ผ่านทางรักบ้านเกิด .com เราไปพบกับลุงกีกันเลยครับสวัสดีครับลุงกีครับ
ครับสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
ครับสบายดีสบายดีครับครับไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่ได้เจอกันนานนะ <laughs> ครับฮะ เห็นบอกว่าลุงกีปลูกพริกด้วย
ครับ
ครับปลูกเยอะไหมครับ
ปลูกประมาณไร่หนึ่งครับ
อืมปลูกยังไงครับเห็นบอกว่าปลูก1ไร่ได้ตั้ง100,000น่ะ
ปลูกไร่หนึ่งมัน ปลูก ไร่หนึ่งลุงกีปลูก2,000 กว่าต้น
อืมฮึ
2,000 กว่าต้น
เป็นพริกพันธุ์อะไรครับลุงกี
เป็นพริก พัน นางพญา ชื่อมันนะครับนางพญา
อืมไปซื้อพันธุ์จากที่ไหน
สั่งจากร้านครับ
อ๋อคือพันธุ์มีขายตามร้านทั่วไปอยู่แล้ว
ครับมีขายตามร้านครับ
เออแล้วพ่อมาปลูกยังไงครับทำไมถึงได้ตั้ง ผลผลิตมีเยอะขายได้เป็นแสนเลย
ครับมันปีที่แล้วก็ไม่แพงครับปีนี้มันแพงครับพ
อืม พริกราคาดีด้วย
ริกมันขาดตลาดด้วยปีนี้
อ๋อกิโลเท่าไหร่ฮะขายที่ตลาด
ครับ กิโล30 บาทครับ
อืม
ส่งแม่ค้าเขา
อ่ะเรามาดูว่า ลุงกีปลูกยังไงเอาอะไรใส่บ้าง
ครับมันจะตอนแรกมันก็เอาปุ๋ยลงนะ ปุ๋ย15ลง
อืมฮึ
แล้วก็ มีปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ครับ
ปุ๋ยหมักที่เราหมักเองเหมือนปุ๋ยหมักพอดอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ผสมกันครับ ครับหมักพอดอหนึ่งนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ผสมกัน
ครับ
แล้วก็เอา ก้าลงก้าที่เราเตรียมไว้แล้วก็ไปปลูก
อืม อืมฮึ ครับ ปลูกดูแลจนกระทั่งมันออก
ดูแล ออก
ผล
ออกผล
ออกลูก
ครับมันออกลูกแล้ว
ครับ อืม
เรามันออกลูก แล้วเราก็ เอาเครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ
อ๋อ
เครื่องดื่มอะไรก็ได้
คือขั้นตอนเด็ด
ชูกำลังก็ได้
ขั้นตอนเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ ครับ
เอามาใช้ครับเห็นบอกว่าอ่ะตรงนี้ครับพ่อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าเราใช้ เครื่องดื่มชูกำลังใช้ยังไงนะ
ถัง200 ลิตรนะครับ
200ลิตร เติมน้ำ
เติมน้ำเต็มเลยครับ
น้ำเปล่า
ครับน้ำเปล่าเต็มเลย
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เอาเครื่องชูกำลังนี่6 ขวด
แบบเนี้ยเหรอฮะ
ครับถอกลงผสม กับน้ำครับ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ในน้ำ200ลิตร
200 ลิตร
แล้วก็
คนให้ เข้ากันนะ ครับ
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ครับแค่นั้นนะ
แล้วเอาไปทำยังไงต่อ
ทางนั้นก็เอา พ่นพริกเลยครับ
ก็คือพ่นตั้งแต่เริ่มติดลูก
ตีลูกขึ้นมาครับ
แล้วก็พ่น นานไหมฮะ
พ่นให้ทั่วหมดเลยครับ
ทุกๆ7
7 วันฮะ
วันพ่นครั้งหนึ่ง
7 วันพ่นครั้ง
จนไปถึงตอนไหนฮะ
จนหนึ่งเราเลิกเก็บเกี่ยวเลยครับ
อ๋อคือเริ่มพ่นจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิต
ครับ
มันจะช่วยยังไง
ลูกมัน ไปเคียบลูกมันเป็นเงางาม
อืม
อย่างนี้ แล้วก็ มันไม่ติดโรคครับ พริกลูกพริกไม่มีโรค
น้ำหนักดี
มีแต่มันมีน้อยไม่มีมาก
ป้องกันโรคแล้วก็พริกได้น้ำหนัก
ครับป้องกันโรค
มันน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ครับน้ำหนัก ก็ดีถ้าลูกมันดีเนาะ
ครับ
ถ้าลูกมันสวยดีก็น้ำหนักก็ได้เยอะ
อ๋อ
ของผมก็ได้หลายตันนะครับอันนี้
1 ไร่ได้เท่าไหร่
4 ตัน 5 ตันนะครับ
โอ้โห1 ไร่ได้4 ตัน5 ตัน
ครับ
ได้เงินเท่าไหร่ฮะขาย
แสนกว่าครับ
แสนเท่าไหร่ฮะ
170,000ครับ
170,000 170,000 บาทเนี่ยนะฮะโอ้โห
ครับ 170,000 บาท
เลย
ครับ
ครับ ครับนี่คือวิธีการทำง่ายๆนะครับเกษตรกรสามารถที่จะเอาไปทดลองทำกันได้เพียงแค่มีเครื่องดื่มชูกำลังก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตพริกได้แล้วครับ
มัน แค่ว่ามันจะ นวลนวลครับ ลูกมันนวล
พริกของเรามันจะแข็งแล้วมันจะสดนาน
แข็งอยู่ ครับ
แต่ของคนอื่นมันจะอยู่ได้ไม่นานอย่างนี้
ไม่ได้นาน
โอ้โห ครับผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ
นี่มัน จะเป็นเงางาม เป็นเงาวับ
คือผิวมันสวยด้วยนะครับ
ครับผิวสวย
โอ้ครับ ครับนี่คือผลผลิตแล้วก็ พริกทั้งหมดที่ลุงกีปลูกนะผลผลิตเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับลุงกีครับวันนี้ทีมงานขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ทางrakbankerd.com วันนี้ทีมงานขอบคุณและสวัสดีครับ